อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ริมน้ำบ้านโป่งราชบุรีนะวันลอยกระทง ไป เดี๋ยวไปดูรอบๆงานกันมีอะไรบ้าง
นี่เรามาตั้งแต่เย็นเลยนะ
ใช่ใช่มั้งแต่เย็นเลยไปนู่นก่อนเราค่อยเดินกลับมา
เดี๋ยววันนี้บีมเขาจะมาตามหาปลาแซลมอน
อ๋อปลาแซลมอนย่าง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้าง
ไหนครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาขายกระทงกันหลายๆร้าน ก็ปีนี้เขาจัดร้านไม่แน่นนะ เพราะว่าโควิด
ทางเดินโล่งสบาย
โล่งสบาย เดี๋ยวเราซื้อกระทงกันเลยลอยกันเลย คนไม่เยอะ เนี่ยซื้อร้านนี้ละบีเนี่ย
ให้บีม
บีมอ๋อไหน
บีมจะเอากระทงแบบไหน
กระทงแบบนี้ก็สวยนะ
ค่ะ30 บาท
โอ้กระทงนี้สวยกระทงอาหารปลา นี่
เอาไหนครับ อันนี้เหรอ
อันนี้ครับ
ชอบสีนี้
อ้าว40 บาทครับจ่ายตังค์เดี๋ยวเราไปลอยกันเลยคนไม่เยอะ
ปลาจะได้กินด้วย
ใช่ มา เดี๋ยวเราลงไปลอยกระทงกันครับ โอ้มีไฟหมุนด้วยไฟหมุน สวยเลย อุ้ยบีมมีเรือด้วย ปีนี้มีเรือทหารด้วยครับน้องๆสุดยอดไปเลย โอ้บีม <laughs> มีเรือทหารด้วยอะ
ดีนะได้เห็น
ใช่ปีนี้สุดยอดปีนี้สุดยอด จุดไฟก่อนเพื่อความรวดเร็ว สวยนะกระทงนะ ว้าวแบบป้อง ลมมาทางไหน
ขอให้ครอบครัวของเราบาบาแม่บีน้องบีมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อธิษฐานก่อนนะครับ มีแต่ความสุข
ความสุข
รวยรวย
รวยรวยเฮงเฮงขอได้ Robux เยอะๆ
จะออกน้ำอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ดุนไปหน่อยหนึ่ง ไป นั่นแหละนั่นแหละ ไปแล้วครับกระทงของเรา ไปพร้อมกับเรือทหารเลยครับ โอ้นี่ก็เป็น บรรยากาศริมน้ำไป
ใช่
ขึ้นแมงบนต่อ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็เดินหาของกินกับของเล่นใช่ป่ะบีม ดูดีว่าจะมีร้านของเล่นไหมปีนี้ มาครับ ของกินเพียบเลยครับ
โอ้ของ
โอ้มีลูกโป่งด้วย ไก่ย่างไก่ย่าง นี่ถ้าเป็นแต่ก้อนแม่บีซื้อกระจายครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้จะกินอะไรเดี๋ยว
ยังไม่มีอะไรโดนนะ
เดินดูให้รอบก่อน
บีมเอาอะไรบอกป๋านะ
เจะเอาอย่างเดียว
เหรอขนมไม่เอาเลยใช่ไหม
เดินดูให้ทั่วก่อน
ขนม
ขนมไม่กินหรอก
ฮะขนมไม่กิน บีมเดินผ่านร้านจระเข้ร้านสเต็กเดินหนีเลยกลัวหัวจระเข้นี่ของจริงป่ะครับหัวจระเข้จริงนะครับ เอาเป้าเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งบอกว่าบนอยากกินสเต็กจระเข้อะ เอาไหม เอาดิ
บีมเอารถ
เขาบอกหัวจระเข้ของจริงนะครับนี่
บีมต้องกินอันนี้ดั้งเดิม
โอ้ เอาไปย่างละไม้ก็ได้เขาอยากลองครับ นี่ ซื้อไปย่างไม้ให้บีมบอกอยากลองกินเนื้อจระเข้เอาครับถือครับ กินเลยกินเลยกินเลยเนี่ย กินโชย กินเลย กัดคำหนึ่งสิว่าเป็นไงรสชาติ
ร้อนมาก ระวัง
เหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่ละมั้งเหนียวเปล่า
เหนียว
ดึง
ไหนเคี้ยว
แม่ชิม
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์
รสชาติเหมือนไข่
เหมือนอะไรนะ
เหมือนไข่
ไก่
เหมือนไข่
อันนี้รสดั้งเดิมใช่ไหม เป็นไงรสชาติถามไหมบี
มันจะแบบกรุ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 บอ่ะ
เหมือนเนื้ออะไรเหมือนเนื้ออะไร
เหมือนเนื้อหมูผสมไข่
เหมือนเนื้อหมูผสมไข่
บอกมันหมูผสมไก่
<laughs> กินได้กินได้ป่ะ ไอติมไหมติมโบราณไหมบีม เอาป่ะ เอาไหม แข็งยัง
เอาต่อไป
เอาแทะ อ่ะบีมมาสัก พอบีมกินไม่ทันละลายนี่สไป
มาทีไรต้องกิน
ใช่
ไอติมเขย่ารอบ
<laughs> ไอติมไอติม สดชื่นไหมสดชื่นไหม
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
ไป เล่นสักตาหนึ่งดีกว่าเอาไหมเอามาบีม
ลงลูกโป่ง
ลงลูกโป่งหรือว่า อะไรอะปลาลูกดอกแต่ปลาลูกดอกเนี่ยปลายาก
มาลูกดอก
ปลายากนะลูกดอกอ่ะชวนบีมยิงปืนบีมบอกว่าเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆเขาไม่เอาอ่ะ อยากปลาเป้าใช่ไหม อ่ะบีมหยิบไป 3 ดอก
สามดอก
หยิบไป3ดอก ให้แม่เดี๋ยวป้าถือให้
ลุงบอกให้หมดเลยช่องเนี้ยของบีม
<laughs> ลุงบอกว่าให้หมดเลยเอา
ช่อง
ปลาแรงๆปลาแรงๆ <laughs> เอาสูงกว่านี้หน่อยดิ เอ้ายังไม่โดน ยังไม่โดน
ปลายจับนี้สิ
ยังไม่แตกสักลูกเลย
เนี่ยจับตรงเนี้ยแล้วก็ปลายอย่างเงี้ย
เอ้า
อะไรเกี้ยง
บีลองปลาดูดิว่ายากกว่าล่ะ ให้แม่บีลองดิ เห็นป่ะบีปลาเองยังไม่แตกเลย <laughs> หมดยัง <laughs> เอา หายข้องใจยังว่าปลายาก <laughs> ตอนนี้ครับนักแสดงของเราครับพักเบรกกินเนื้อจระเข้ต่อครับ
อยู่แล้วครับตอนนี้
เหนียวเหนียวบีมบอกเหนียว ระวังไม้แหลมด้วยบาบาหยุดก่อนเดี๋ยวอันตราย
ไม้ทิ่ม
กัดแบบนี้กัด ข้างๆแล้วก็ดึงออกมา อย่ากัดตรงปลายอันตราย โอ้โหตอนนี้มีเรือวิ่งมาหนึ่งลำครับท่านผู้ชม
เรือกองทัพบกครับ
มีไฟด้วยมีไฟด้วยน่าจะเป็นเรือลำเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ เรือมาแล้วครับ ตอนนี้เรือก็ ดูความเรียบร้อยนะครับ ว่างานลอยกระทงมีอะไรแบบว่า ไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
อันนี้เลือด
รักษาความปลอดภัยกองทัพบก
นั่นเรือธรรมดา
โอ้ตอนนี้เจอเรืออีกลำแล้วครับเรือหางยาวครับวิ่งสวนกันไปครับ สวนเรือทหารมาแล้วครับ ช่วงนี้พักเบรกเยอะครับกินไข่นกกระทาครับ แม่บีซื้อ
เติมพลังก่อนครับ
สตรอเบอรี่ปั่นมาแก้เผ็ดแก้เผ็ด อ่ะกิน กันเติมพลังก่อนนะเติมพลัง
ตักดี
เนี่ยครับเราซื้อของอร่อยบ้านโป่งครับมีกรอบมาดูรส ไปดูเขาทอดมีดิโห ลงไปแป๊บเดียวฟูเลยอะ ยังไม่ถึง2 วิเลย ยังไม่ถึง2 วิเลยฟูเร็ว ฟูเร็วมาก กรอบด้วย โปร อ๋อ น้ำมันร้อน โอ้ สุดยอดสุดยอด
แม่ชอบกินแม่
อันนี้เครื่องแล้วเขาเอามีไปคลุกอีกที ครับ หอมอร่อยนี่เราซื้อมา1 กล่อง ป่ะ เดี๋ยวเราเดินลอดอุโมงค์ไฟตอนนี้มืดแล้วไฟสว่างสวย สวยงามครับ สวยเลยอุโมงค์ไฟ มีเพลงฟังแล้วเพลงลอยกระทง นี่เช้ามาอีกวันหนึ่งแล้วเมื่อคืนกลับมาลืมถ่ายจบคลิปครับบีมยังไม่อาบน้ำเองอยู่ในชุดนอนเลย เวลาวันหยุดหรือบีมเรียนออนไลน์เสร็จเนี่ย เขาจะมานั่งเล่นในนี้ ในห้องของเล่นนี่ห้องส่วนตัวของบีมใช่ป่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ แล้วเมื่อไหร่จะอาบน้ำ เมื่อไหร่จะอาบน้ำเนี่ย
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.